ได้ยิน ได้ยิน คืออะไรเนี่ย ของเดี๋ยวก่อนโอ้ยมีเงาะกระป๋องด้วยเหรอ เงาะกระป๋อง ใช่แล้วนี่คืออะไรปลาทอดนี่ ปลาหมึก หมู อันนี้หมูโอ้ย มีหมู มีปลาปลาอะไรก็ปลาเขาเรียก อ่า นี่คืออะไรปลาอินทรีปลาอินทรี ปลาอินทรีหวานแล้วก็ปลาอะไรเล็กๆก็ไม่รู้แล้วก็ปลาหมึกกระตอยแล้วก็มีเงาะกระป๋อง